มาแรงแซงทุกโค้ง สับกันแบบดุดันไม่ต้องเกรงใจใคร นี่คือเครื่องสับย่อยไม้ ห้า นิ้วตราไอเทค ทรงสูง กระทัดรัด แรงจัดถึงใจ สับ บด ย่อยไม้ได้หนาสูงสุดถึง ห้า นิ้ว จะไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้ออ่อน กิ่งสด กิ่งแห้ง ท่อนไม้ หรืออยากย่อยวัชพืช ทางมะพร้าว เพื่อทำปุ๋ย เครื่องนี้จัดให้แบบครบวงจร ลองดูตัวอย่างจริงกันได้เลย สับไม้ไผ่กว่า ห้า นิ้ว สับไม้ ห้า นิ้ว สับไม้ สอง นิ้วครึ่ง สับหญ้าเนเปีย รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หกจุดห้า แรงม้า สับบด ย่อยกันละเอียดเนียนกริบ ทำงานรวดเร็วทันใจ มาตรฐานยุโรป สินค้าทุกเครื่องของเราผ่านการ คิว ซี ตรวจสอบคุณภาพก่อนส่งถึงมือลูกค้า แม้ไม่ได้เข้ามาดูที่โรงงานก็มั่นใจหายห่วง ประกอบให้เสร็จสรรพ พร้อมสำหรับเริ่มใช้งานทันที มีการรับประกันสินค้า และทีมงานคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้งานตลอดชีพ ครบถ้วนขนาดนี้ไม่ต้องลังเลใจแล้วครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ หก สี่ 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 เก้า หก ห้า เก้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง หก สอง เก้า เก้า สอง